เมื่อคุณควบคุมพลังงานได้ คุณก็ควบคุมเงินในกระเป๋าได้ค่ะ หลายคนถามดิฉันว่าทำไมชีวิตเขาถึงขึ้นขึ้นลงลง ตอนที่ขาขึ้นเนี่ย เงินก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้น แต่ตอนที่ขาลงเนี่ย เงินในบัญชีหรือว่าเงินในกระเป๋าก็ล่อยหลอลงล่อยหลอลง แล้วก็หมดไปด้วยฉันจะบอกว่าสิ่งที่จะทำให้สร้างเงิน สั่งเงินหรือว่าเป็นเจ้านายของเงินเนี่ย มันคือเรื่องราวของพลังงานค่ะ พลังงานในตัวคุณก็คือพลังงานในชีวิตของคุณนะคะ คุณเคยได้ยินไหมพลังงานความรัก พลังงานความสุข พลังงานความคิดสร้างสรรค์ พลังงานความรวย พลังงานความสำเร็จที่ขึ้นต้นด้วยพลังงาน พูดง่ายๆก็คือมันก็คือพลังงานนะคะ ดังนั้นดิฉันจะบอกเลยนะคะว่าพลังงานนี้แหละคือตัวควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งควบคุมเงินในกระเป๋าของคุณค่ะ และทางแก้ที่จะทำให้คุณควบคุมพลังเงินของคุณได้ก็คือ คุณจะต้องมีพลังงานด้านดี พลังงานด้านบวกอยู่เสมอๆค่ะ สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบ อย่าให้เข้ามากระเทือน อย่าเสียใจนาน อย่าหมกมุ่นครุ่นคิด ในเรื่องลบๆนาน เพราะมันคือจุดกำเนิดของแรงสั่นสะเทือน ที่ทำให้สิ่งต่างๆ ดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ และหลักคิดข้อนี้นั่นก็คือ คุณจะต้องตัดสัญญาณ พลังงานด้านลบๆ ที่เข้ามาปะทะในตัวคุณ จากสิ่งแวดล้อม จากคนอื่น จากสถานการณ์ภายนอก กระทบได้แต่อย่าให้ข้างในคุณกระเทือน คุณจะต้องรักษามวลพลังงานดีๆไว้ เพราะคุณจะต้องรู้ค่ะว่าเมื่อพลังงานคุณไหลลื่น ธุรกิจการงานของคุณก็จะไหลลื่น การเงินการงานของคุณทุกอย่างก็จะไหลลื่น เมื่อคุณเข้าควบคุมพลังงานด้านดีที่เป็น energy สูงๆตลอดเวลา คุณก็จะควบคุมธุรกิจการงานของคุณได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พลังงานค่ะ จงเข้าควบคุมพลังงานในชีวิตคุณ อย่าปล่อยให้ไหลไปตามสถานการณ์ค่ะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับคุณ ไม่ว่าคุณจะได้ยินอะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกที่เหมือนว่าจะดูไม่ดี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็ตาม เมื่อไหร่ที่คุณเข้าควบคุมพลังงานความเชื่อของคุณ พลังงานความสุขของคุณ และทำให้คุณอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงเสมอๆ ในท้ายสุด เมฆหมอกนั้นก็จะผ่านไป และสถานการณ์ที่เหมือนจะดูไม่ดี ก็กลับเป็นดีขึ้นมาซะอย่างนั้น และสังเกตไหมคะว่าตอนที่คุณมีพลังงานที่ลื่นไหลที่มีความสุขสุดๆนะ สังเกตดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณนะก็จะดีไปด้วย การเงินการงานก็จะไหลลื่นไปด้วยค่ะ